สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 36 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม 2568 เอซีมิลานเอาชนะโบโลญญา 3-1 คืนวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม 2568 โคโมชนะกายารี 3-1 ลาซิโอเสมอยูเวนตุส 1-1 เอมโปลีเอาชนะปาม่า 2-1 คืนวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 อูดิเนเซ่แพ้มอนซ่า 1-2 เวโรนาเสมอเลเช่ 1-1 โตริโนแพ้อินเตอร์มิลาน 0-2 นาโปลีเสมอเจนัว 2-2 คืนวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม 2568 เวเนเซียชนะฟิออเรนติน่า 2-1 และอตาลันตาชนะโรม่า 2-1 สถานการณ์ตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 36 ค่ะ นาโปลียังคงนำเป็นอันดับที่ 1 นะคะ 36 นัดชนะ 23 เสมอ 9 แพ้ 4 มี 78 แต้ม ขณะที่อินเตอร์มิลานตามมาติดๆค่ะ อันดับที่ 2 36 นัดชนะ 23 เสมอ 8 แพ้ 5 มี 77 แต้ม ห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะคะ และยังเหลือการแข่งขันอีก 2 นัด ส่วนอันดับที่ 3 ค่ะอตาลันตา 36 นัด ชนะ 21 เสมอ 8 แพ้ 7 มี 71 แต้มนะคะ อันดับที่ 4 ยูเวนตุสค่ะ 64 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 5 คือลาซิโอ อันดับที่ 6 ค่ะ โรม่า มี 63 แต้ม อันดับ 7 โบโลญญานะคะ 62 แต้ม อันดับ 8 เอซีมิลานค่ะ 60 แต้ม อันดับ 9 ฟิออเรนติน่ามี 59 แต้มนะคะ อันดับที่ 10 โคโม 48 แต้ม อันดับ 11 โตริโน และอันดับ 12 อูดิเนเซ่ มี 44 แต้มเท่ากัน อันดับ 13 เจนัวค่ะ มี 40 แต้ม อันดับ 14 กายารี 33 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 15 คือเวโรนานะคะ อันดับ 16 ปาม่า 32 แต้ม อันดับ 17 เวเนเซีย 29 แต้ม อันดับ 18 เลเช่ 28 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 19 คือเอมโปลีค่ะ ส่วนอันดับที่ 20 คือมอนซ่านั้นตกชั้นแน่นอนแล้วนะคะ 36 นัดมีเพียงแค่ 18 แต้มค่ะ ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 36 นะคะ มาเตโอเรเตกีจากอตาลันตายิงไป 24 ประตู มอยเซคีนจากฟิออเรนติน่ายิงไป 17 ประตู อเดโมล่าลุกแมนจากอตาลันตายิงไป 15 ประตู มาคุสตูรามจากอินเตอร์มิลานยิงไป 14 ประตู และโรเมลูลูกากูจากนาโปลีค่ะ ยิงไป 13 ประตู ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ